เอิร์ธสดชื่นครับมาหาเหมาทุเรียนทั้งต้นแจกฟรีครับอันนี้คือทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ครับมีต้นเดียวในโลกพันธุ์นกขมิ้นนะครับเดี๋ยวผมย่อนลงไปเลยวันนี้ใครอยากกินทุเรียนนะครับดูรหัสให้จบคลิปเลยนี่เดี๋ยวดูกันว่า เอาเลยครับรับเลยครับทุเรียนที่มีต้นเดียวในโลกนะครับต้นแม่นะที่ออกลูกเป็นพันธุ์ใหม่ด้วยชื่อนกขมิ้นเนี่ยสีสันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ผมลงไปถามราคาเฉาะให้ดูด้วยผ่าให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ ถามหน่อยว่าผม ลงยังไง พี่กุ๊ก
ครับ
ผมลงไงพี่
ลงตามบันไดมันนั่นแหละครับ
ตามบันไดนะวันนี้ ผมจองพี่มาแล้ว2 ปีเนี้ยมันคือพันธุ์ใหม่ใช่ไหมพี่กุ๊ก
ครับ
พี่กุ๊กอธิบายหน่อยคือมันใหม่ยังไงอะ
ก็มันเป็นพันธุ์ที่กลายพันธุ์มาจากเมล็ดนะครับ
ต้นเดียวในโลกเหรอ
ครับตอนนี้ก็ยังมีต้นนี้ต้นเดียวที่เป็นต้นแม่ที่ออกลูก
ออกลูก นะ
เป็นต้นเดียว
วันนี้ ผมจะมาเหมาพี่ปกติมันโลเท่าไหร่ทุเรียนเนี้ย
ผมขายส่งลูกค้าอยู่350ครับ
โลละ350แล้วมันเป็นพันธุ์ใหม่อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
โลละ
ครับ
350วันนี้เอิร์ธสดชื่นพูดเลยว่าทั้งต้นนี่มีกี่ลูก
ประมาณ160ลูกครับ
160 ลูก160 ลูกพี่ดูโล310ทั้งต้นเนี้ย ผมเหมาได้ไหมผมจะเอาไปแจก ผมจองพี่มาแล้ว2 ปี
ครับ
ผมบอกเลยนะพันเนี้ย ผมจองเขามาแล้ว2 ปีเพื่อจะมาเหมาวันนี้ผมมาเหมาอะผมได้ไหมเหมาทั้งต้น
จอง2 ปีได้2ลูกครับ <laughs>
จริงเปล่า
จริงครับเพราะลูกค้าจองกันเต็มแล้ว
ได้2 ลูกจริงเหรอ
ก็ได้กันไม่ครบด้วยครับ
ผมขับรถเนี่ย5 ชั่วโมงเพื่อมากินที่ทุเรียนที่ผมจองมาแล้ว2 ปีลองมาผ่าดูว่ามันจะเด็ดขนาดไหน
ครับก็
เอาเลยอันนี้คือลูกที่ร่วงใช่ไหม
ลูกไม่ใช่ลูกร่วงลูกนั้นครับ
มาเดี๋ยวยังไงดี
ลูกนี้ก็คือแก่แล้วแต่คือต้องบ่มก่อนทุเรียนตัดแล้วก็
อ๋อ บ่ม
ต้องบ่มให้สุก
พี่ได้บ่มไว้บ้างยัง
ส่วน มีครับมีลูกหล่น
เจ้าของสวน2 คนเลยเข้ามาเลยครับมา โอ้ยจอง2 ปีให้ผม2 ลูก
ให้ค่าเดินทางอีกหนึ่งลูก
ให้ค่าเดินทาง1 ลูกอุ้ย
จะบอกว่า
ทำไมต้องจองนานขนาดนั้นทุเรียนพันธุ์เนี้ย
ลูกค้าที่จองไว้นะทำสำหรับลูกค้าค้างปีนะครับชุดเนี้ยบนต้นเนี่ย เป็นลูกค้าค้างปีที่จะได้ส่วนลูกค้าใหม่ที่เข้ามาปีนี้จะ up level เป็นลูกค้าข้ามปีของปีต่อไปครับ
เอิร์ธมาถ่ายอีกต้องจองอีกประมาณ5 ปี
เหมือนวิปครีมอ่ะ
เหมือนวิปครีมเลยเนี่ยไปถึงนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว ยังไม่ทันปอกนี่คุยเลยเหมือนอะไรนะ
เหมือนวิปครีม
คุยแล้ววิปครีมมันต้องละเอียดอะสิ
ใช่
เอาเลยไหมล่ะ
อันนี้คือผมตัดบ่มไว้เพื่อก่อนที่จะตัดส่งลูกค้าเนี่ยผมต้องตัดแล้วไว้เทส
อย่าให้เสียเวลาเลย พี่บอกว่าสุกคาปิง
สุขาปิ
คือตรงนี้
งคือตรงนี้ครับรอยต่อนี่
นี่คำว่า
นี่อันนี้คือปิงหลุดไปแล้ว
โหยพูดแล้วน้ำลายไหลเอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่า
อันนี้ ลูกนี้
คือ
คือสุกหล่น
สุกล่นเราเปรียบกันสุกล่น
เปรียบสุกหล่นกับสุกบ่ม
สุกบ่ม
ครับสุกบ่ม
มาเลยครับ
ไอการที่ทุเรียนมีหล่นเนี่ยคือแก่เต็มที่แล้ว
เต็มที่มาดูว่าแก่เต็มที่เนี่ยเละเปล่าหล่นมาเนี่ยเนื้อเละหรือเปล่า
ครับ ใช่ ครับ
เอิร์ธสดชื่นนะครับบรรยากาศสดๆเลยวันนี้เอิร์ธสดชื่นนะครับใครเข้ามาขอใจหนึ่งดวงบอกที FC จากจังหวัดอะไรนะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตราดขับมา 5-6 ชั่วโมงมากินเรามาดูก็มันจะเด็ดขนาดไหนอ่ะมาดูเลยวิปครีมจริงไหมมาดูเลยมาใครอยากกินทุเรียนดูเลย ใครดูตอนนี้นะครับบอกว่ากินชอบกินทุเรียนบอกทีว่าชอบกินทุเรียนนะครับผมจะถามว่าใครเคยกินพันธุ์นกขมิ้นไหมก็น่าจะส่วนมากจะยังไม่เคย
ครับส่วนใหญ่จะยัง
เพราะว่ามันเพิ่ง
ไม่น่าจะประมาณ10 คนเองนะ
10 คนในประเทศไทยที่ได้กิน
ที่เคยได้เคยชิม
เอิร์ธสดชื่นเป็นคนที่11นะครับรหัสต่อมาคือ ถึงผมจะเป็นคนที่11นะครับแต่ผมขอเป็นหนึ่งในใจคุณฮัน นี่ผมได้รอยยิ้มเนี่ยผมเหมาต้นได้ยัง ผมทำให้พี่ได้หลายรอยยิ้มเลยนะไม่ได้นี่ ภรรยายืนเงี้ย กลัวแฟนใจอ่อนอ่ะยืน เขียนรหัสมาเลยว่าหอมไปถึงจังหวัดอะไร ตอบจังหวัดมาก่อนถึงตำบลอะไรดีกว่าแล้วมาทายกันว่าไอ้คำว่าวิปครีมเนี่ย มันจะเข้มหรืออ่อนขมิ้นนะ
บอกแล้วครับครับ
คำว่าขมิ้นเนี่ยสีต้องแบบเหลืองขมิ้นอ่ะมาครับลองดู
ครับ
โอ้ย แต่โอ้ย สีเด่นจริงๆอันนี้คือแบบสุกหล่นนะ
ครับ
ระยะสุกหล่น โอ้โหแต่ ไอ้โอ้โหผม ใครถามว่าเอิร์ธสดชื่นซื้อที่27ไร่ทำไมวันนี้ก็เฉลยไปเลยแล้วกันนะครับเอิร์ธสดชื่นก็ตั้งใจจะปลูกอนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ชิมนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่แค่ผมเห็นสีก็น่าประทับใจแล้ว เห็นไหม ดูสิ อยากให้เห็นตรงนี้จริงๆเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยโอ้โห สีข้างในของตัวเนื้อมันเป็นครีมมันเป็นวิปครีมจริงๆแบบแท้ๆเลยอะนะครับผมขออนุญาตใช้มือให้ดูเลยว่าเห็นไหม มันละเอียดซะจนแบบ สายพันธุ์นี้ผมจะซื้อเข้าไปปลูก นี่นะครับจะปลูกทุเรียนแล้วก็นำผลผลิตนะครับเอาไปแจกให้ทุกคนกินฟรีนะครับโหมานี่ สวย สวยมากเอาเลยยังพี่เอากินได้ยังอะ
กินเลยครับ
กินรอมา2 ปียังไม่กินดีกว่าลองมาดูลูกบ่ม
อันนี้ลูกนี้เป็นลูกบ่ม
มาผมรอมา2 ปีแล้วผมรอได้ นะครับรหัสต่อมารอมา2 ปีแล้ว สีเด่นมาก2 ปีจอง2 ปี
อันนี้คือเนื้อเต็มเต็ม
หุ้ยอันนี้ดูแห้ง
ทุเรียนตัดเขาจะแห้งกว่าทุเรียนหล่นครับ
โอ้ยเอามาให้เห็นชัดๆเลยอันนี้คือ
อันนี้คือทุเรียนหล่นเขาจะมีความนิ่มกว่า
มาครับถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกับทุเรียน2 ปี ถ่ายรูปกับทุเรียน2 ปีได้กินหน่อยมาอีกแล้วนู่นโอ้โห
อ่า
จ่ายเลยจ้ะโอ้ตักโหบอกจะจ่ายตังค์จะดีใจไปไหนเพราะว่ามีอะไรมาขายผมอีกเยอะอย่าเพิ่งจ่ายมา
เป็นนกหยิบเกาะช้าง
อันนี้นกยิบเหมือนกัน
นกหยิบเหมือนกัน
จันสอง กี่บาทครับทั้งหมดเอาเลย
เอามาเหมาไปเลยคุณเอิร์ธมา
เท่าไหร่ครับ
1,000หมดนี่
เดี๋ยว ถามคนนู้นก่อนเขาบอก1,000 กี่บาท
ลูกเดียวค่ะ1,000
ลูกเดียว1,000ลูกละ1,000ใช่ไหมแล้วก็มีพันจันสองจันสองเนี่ยเด็ดนะเด็ดเลยแล้วก็นี่คือ นกหยิบ
นกหยิบ
นกหยิบนี้ผมก็เคยทานแล้ว แต่ดูให้ดูลักษณะหนามเลยนกหยิบนี่คือหนามจะแบบคุณดูได้ชัดเลยอะชิมอ่ะเนี่ยซื้อชิมทั้งหมดกี่บาท
3,626
สดชื่น 3,000 เท่าไหร่นะ สดชื่นชิมล็อตแรกคือ 3,600 ต่อราคาได้ไหมเป็น 4,000 ได้ไหม 3,600 เลยผมขอซื้อ 4,000 ได้ไหม ได้ไหม 3,600 เอาได้โอ้โหพ่อค้าต่อง่ายจัง 3,600 เป็น 4,000 พ่อค้าโอ้ยได้โอเคครับขายดีนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ล็อตแรกเดี๋ยวเราต้องชิมก่อนของคนจะเหมา
ครับหมาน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 
หมานแปลว่าโชคดีโชคดีโชคดี
หมานหมาน โชค
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตั้งว่านกขมิ้นสีดังขมิ้นที่มันเหลืองเข้มๆแล้วหอมละมุนใช้คำว่าหอมละมุน
หอมละมุนใช่
หอมละมุนละไมละม่อม นกขมิ้นต้นเดียวในโลกที่ออกผลผลิตและต้นแม่อยู่ตรงนี้ จอง มาแล้ว2 ปี สดชื่นจะได้กินแล้วนะครับลงท้องครับ
เม็ดลีบเลยเรื่องนี้
เป็นทุเรียนที่น่ากินมาก ความเข้ม
ครับ
และความอ่อนและ รสชาตินะครับผมจะบอก เมื่อจะกินอีกคำหนึ่งก่อน สุดยอด แล้วจะบอกเลยว่า ทุเรียนนี้คือโลกแรกของปีเปิดฤดูกาลสดชื่นนะครับ เป็นการเปิดรหัสต่อมาคือเป็นการเปิดฤดูกาลที่สวยงามมาก เป็นการเปิดฤดูกาลต้นนี้มีที่สวนผมแน่นอนสดชื่นจะมีพันธุ์นี้แน่นอน
ต้นพันธุ์
1,000,000% อยู่ที่สวนผม ครับนกขมิ้นลงท้องฮะ นกขมิ้นลงท้องเลยครับ สุดยอด สุดยอด เป็นทุเรียนที่มาทางมันมาก่อน แล้วก็หวานตามแล้วก็หอมดีจริงๆครับ ยอด สดชื่น เม็ดดูดิ สีเขาเด่นจริงๆความหอมวันนี้ผมเจอทุเรียนเปิดฤดูกาลแบบสวยงามจริงๆใครไม่ชอบทุเรียนกลิ่นแรงมาทางกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนดอกไม้นี่คือใช่เลย ผมบอกรสชาติเลยนะครับ มันมาทางมัน นำแล้วหวานปะหวานตาม
มันนำหวาน มันนำหวาน
ไม่ใช่ขึ้นหวานก่อนอ่ะมันมามันคือเดี๋ยวอันนี้ผมให้ตากล้องชิมตากล้องจะเป็นคนที่พูดจริงว่า
ครับ
ทุเรียนนี่คือไม่กินเลยก็ไม่ถนัดแต่ผมจะลองดูว่า ตากล้องกินได้ไหมอันนี้แต่ผมยืนยันว่าเขากินได้ลองดูครับ ชิมครับ
อร่อย
การทานทุเรียนใช่ไหม
เขาบอกกินได้เพราะว่า
ครับ
กลิ่นมันไปทาง หอมอ่อนๆเหมือนดอกไม้แล้วคุณดูนี่
มันนุ่มแล้วมันก็หวาน
ปีน มันนุ่มแล้วหวานนี่คุณดู
กำลังจะตัดให้ลูกแต่มันจะมีความมันนำไงเพราะว่า
ตากล้องบอกหวานแต่ผม
เนื้อ
ทำไมคนนี้ขึ้นอ่ะ
ก็ผมต้องรับไง
พี่ เดี๋ยวจะรับทุเรียนโชว์เลยดีกว่ามาไหนๆก็รู้ว่าทำไมคนนี้ขึ้นเราจะรับอันนี้คือเขามาซื้อเขาจองมาหลายคือกินมาแล้ว3 ปีติดนะเขากินมาแล้ว3
ครับ
ปีติดคือเจ้าของนะครับแล้วดูให้แฟนขึ้นแล้วตัวเองก็มาถือตรงนี้รอ
ก็
มา
งานรับมันหนักกว่าไงครับ
งานรับมันหนักกว่าเดี๋ยวเราจะดูวิธีการรับนะครับจะดูวิธีการตัดเลยไหนๆขึ้นไปแล้วมาครับ มาครับโอ้โหผมก็อยากจะกินเขาก็ขึ้นไปตัดตอนนี้พอดีอีกนะแล้วก็ใช้มีดแบบนี้ปลายกิ่งนะครับพี่ฟ้าเอาแล้วเอาแล้ว คุณตรงนี้รับตรงนี้เอาครับพร้อมไปปึ้มนี่มาครับนี่เขาได้3 ลูกนะคนนี้มาครับมา ลงครับ โอ้โหแล้วก็ดูเขาต้องหนีบอย่างนั้นนะแล้วเขาก็โยนลงมาแล้วก็ปึ้มโอ้โห ลงทองครับนี่เขาก็เคลียร์บินกันไปนะปี2 ปีเราเชื่อกินหอมอร่อยผมชอบความหอมอร่อยมากนี่หมดลูกคนเดียวนะเนี่ย หมดลูกคนเดียวจริงๆ
คุณเอิร์ธจะมาเหมาได้ไงครับดูลูกค้ามาไล่ตีผมเนี่ยถ้าคุณเอิร์ธเหมาหมดต้นนะ
เนี่ย
ดู skill นะคะ
คือเขายืนยันคือผมก็จะขอเหมาจริงๆนะเหมาแบบ
อันนี้ลูกค้าใหม่
ครับ
เขาไม่ให้เนี่ยผมมาขอเหมานะเขาไม่ให้
อันนี้ลูกค้าเก่าที่ตกหล่น
อันนี้ลูกค้าใหม่ อันนี้ลูกค้าค้างปี
ก็คือว่าวันนี้ผมอยากจะซื้อแจกนะครับได้แค่1
อันนี้ลูกค้าตกหล่น
คนจริงๆก็ถือว่าผู้โชคดีจริงๆเพราะว่ายากจริงๆที่จะได้กินทุเรียนที่เนี่ยนะมาครับลงท้องเอิร์ธครับ
ชิมเลยครับ
ค่ะ
ได้แล้วครับ
ตกอีกยังไม่ตัดตอนนี้
แต่ผมว่าจะเอาไว้อีกสัก3
พี่เมื่อกี้ที่ผมบอก
วัน
ไอ้ตรงเนี้ยมันติดตรงนี้อยู่มันยังไปได้อีก
ไปได้อีก
แสดงว่า ผมคิดว่าระยะสุกกว่านี้หวานขึ้นแน่ๆ
จะหวานขึ้นครับ
งั้นผมลองนี่เลย สุกหล่นเลย
สุกหล่น
ลองสุกหล่นผมว่าหวานแน่ๆ
สุกหล่นจะมีความนิ่มมากกว่าเพราะว่าเขาไม่คายน้ำ
อันนี้ครับนี่สุกหล่นเขาไม่ได้ไข่น้ำนะ
ครับ
มาครับลองสุกหล่นนะนกขมิ้นสุกหล่นลงท้องครับ ผมว่าระยะที่กำลังดีคือ
สุกพอดี
สุ
สุกในปลิง
กในปริงกำลังดีแต่ความเป็นครีมความอะไรของเขาคือเหมือนเดิมเลย
ครับ ครับครีมเหมือนเดิมอ่ะถึงว่า
โหเด็ด
พันธุ์นี้ก็คือความเป็นวิปครีมอ่ะจะไอ้นี่มากจะเด่นเรื่องความเป็นวิปครีมแล้วก็สี
สุดยอดอร่อยเลยอ่ะเฮ้ยน่าสดชื่นเฉยเลยสุดยอดจริงๆมันหวานตามหอมเหมือนดอกไม้เป็นกลิ่นจำปาอ่อนๆเด็ดจริงๆทุเรียนวันนี้นกขมิ้น ยอดคุณอาร์มผมซื้อไปฝากคุณนะครับที่บ้านส่วนอีกคนหนึ่งคือผู้โชคดีนะครับที่จะได้อันนี้ไป FC Earth นะครับผมขอจะดื่มด่ำแล้วตอนนี้ คือตากล้องรู้เลยว่าผมเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นทุเรียนที่กลายพันธุ์มา
ครับ
ว่าจะเม็ดจะโต
ครับ
ถือว่าเมล็ด
รีบ
รีบเลยเพราะฉะนั้นเจ้าของสวนคนไหนมีทุเรียนสายพันธุ์แปลกๆสายพันธุ์โบราณบอกเอิร์ธชื่นเลยยินดีไปอุดหนุนทุกสวนทั้ง ผลและก็ต้นพันธุ์เขียนมาใต้คลิปได้เลยหรือใครรู้จักสวนไหนเขียนมาใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวเอิร์ธเจอเอิร์ธสดชื่นทุกสวนไปแน่นอนทำกันได้โอ้โห
ตอนนี้ยังเพิ่งจะเริ่มสุก
อุ้ยน่ากิน
พี
โล 200นะครับตอนนี้
่ โล 200 มังคุดโล 200มีลูกเดียวแล้วมังคุดในของโปรดผมกับตากล้องคนละครึ่งนะตากล้องนะ
เก็บส่งลงส่งออกตอนนี้โล 200
เห็นไหมครับมามังคุดลงท้องครับ กินเขาเรียกว่า ราชาผลไม้แล้วก็ราชินีต่อเลยมันคือสุดยอดจริงๆกินเลยครับตากล้องให้คน
ราชินีใช่ครับ ไม่มี
ไม่ใช่
ลูกใหญ่แต่ไม่ค่อยมีเม็ด
คือผมไอเม็ดใหญ่ๆอ่ะผมเอาไปกินแล้วคุณ ก็คือผมรู้ใจคุณว่าคุณชอบกินเล็กๆผมก็กัดลูกใหญ่ไปให้แล้วให้ลูกเล็กคุณ
<laughs>
นะคุณตากล้องฝากร้านได้ฟรีเลยครับ
ครับก็สวน สุปันครับชื่อสวนสุปันทุเรียนเมืองตราดครับก็จำหน่ายทุเรียน คุณภาพครับก็มีหลายสายพันธุ์ให้สั่งจองกันไว้นะครับก็มีทั้งหมอนทอง มีพวงมณีแล้วก็มีของหลักๆก็ที่สวนจะเป็นนกขมิ้น มีอีกพันธุ์นึงที่คุณเอิร์ธจะมาชิมก็เดี๋ยวอันนั้นเอาไว้ติดตามกันนะครับ
อันนั้นคือส่วนแบบอันนั้นคือทีเด็ดเลย
แล้วก็ต้นพันธุ์ครับใครสนใจนกขมิ้นก็มีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับสวนสุปันทุเรียนเมืองตราด ครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทรครับ 0870535313
อ่ะย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ครับ ครับ 0870535313 ครับ
ส่งความสดชื่นจากจังหวัดตราดครับขอให้ทุกคนสด
สด ชื่
ชื่
น
น